เขาอุตส่าห์ชวนอ่ะ เขาก็ดูเป็นคนใจดีนะ
ผมก็เลยจะมีของขวัญอะไรให้อายนิดหน่อย
ขับรถยังไงของมึงวะฮะไม่ดูเลยอะ
โทษครับโทษครับ
ฉันไม่อยากคุยกับคนที่ไม่มีการศึกษา
ตองจ้ะ งานเข้าจ้า
มาอีกแล้ว
นี่ครับคุณไม้ครับ ส่วนห้องนี้นะครับจะเป็นแผนกของเย็บผ้านะครับ แต่แผนกเนี้ยจะมีแต่ผู้หญิงเท่านั้นครับ
โรงงานของคุณบีเนี่ยใหญ่โตมากๆเลยนะครับ ผมเนี่ยไม่ผิดหวังจริงๆนะครับที่ได้ร่วมลงทุนกับบริษัทของคุณ
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับคุณไม้คุณไม้ก็พูดเกินไปนะครับ ผมเนี่ยยินดีต้อนรับคุณไม้มากเลยนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณไปดูแผนกอื่นๆต่อไปดีกว่าครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวตามผมมานะครับ
ตอง เขาดูดีมากเลยอ่ะ ฉันว่า ควรเป็นแฟนฉันนะ
นี่อายแกเพ้อฝันเกินไปหรือเปล่าจ๊ะ
เพ้อฟงเพ้อฝันอะไรกัน นี่แกไม่เห็นเหรอเมื่อกี้เนี่ยเขายิ้มให้ฉันด้วยอ่ะ
ฉันละเบื่อจริงๆเลย มาทำงานทำงานงานท่วมหัวอยู่เนี่ย ยิ่งเป็นงานเร่งอีก
แกก็เย็บไปสิ
เลิกเพ้อเจ้อได้แล้วแกน่ะ
ไงก็ขอบคุณคุณบีมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว แล้วก็ผมก็หวังว่า ธุรกิจของเราเนี่ย ก็คงจะไปในทางที่ดีนะครับ
ยังไงผมต้องขอขอบคุณคุณไม้มากเลยนะครับ ยังไงก็ขอให้คุณไม้เดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะครับ
ครับเช่นกันครับแล้วเดี๋ยวยังไงเราค่อยโทรคุยกันนะครับ
ยินดีเลยครับ
ครับ
ทำเป็นบ่น
เออนี่อาย ตอนเย็นนี้เนี่ยแกจะกินอะไรอ่ะ กินส้มตำดีไหม
อืมก็ดีนะฉันอยากกินอะไรแซ่บๆพอดีเลย
โอเค
เฮ้ยตอง คุณเขายังไม่กลับเลยอ่ะ ฉันว่ามันต้องเป็นพรหมลิขิตแน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ย ไปเร็ว ไปแก
อ้าว นี่ กำลังจะกลับบ้านกันเลยครับคุณสวย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าไม่รังเกียจเนี่ย ให้ผมไปส่งได้ไหมครับ
ไม่
ไปค่ะไม่รังเกียจเลยค่ะยินดีมากๆเลยนะคะ ไปสิตอง
พอดีว่า มีคนมารับฉันนะคะ
แต่ฉันไม่มีค่ะ
อาย แกอย่าบอกนะว่าแกจะ นี่แกเพิ่งรู้จักเขาเองนะแกไว้ใจเขาแล้วเหรอ
เออไม่เป็นไรหรอก ฉันแน่ใจแล้วเขาอุตส่าห์ชวนอ่ะ เขาก็ดูเป็นคนใจดีนะ
งั้น เชิญเลยครับ
บ๊ายบายนะแกกลับบ้านดีๆ
กลับก่อนนะครับ
ค่ะ
เออ นี่ตอง ฉันว่าฉันจะลาออกไปอยู่กับคุณไม้แล้วอะ
อาย แกคิดดีแล้วเหรอ คุณไม้กับแกเนี่ยเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานเลยนะ อีกอย่างฉันว่าเขามาหลอกแกหรือเปล่า
อ่ะตอง นี่แกอิจฉาฉันหรือไง แกไม่อยากให้ฉันได้ดีเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นแกดูคุณไม้สิดูไม่น่าไว้ใจเลยดูเจ้าชู้ด้วย
ฉันว่าแกนั่นแหละไม่น่าไว้ใจ แกอิจฉาที่ฉันจะไปเป็นคุณนายใช่ไหมล่ะ ถ้าแกคิดแบบเนี้ย ฉันว่าเราเลิกคบกันเถอะ
ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะอาย
ไม่ได้คิดแบบนั้น งั้น ก็เชิญแกทำงานเย็บผ้าไปตลอดชีวิตเถอะ ฉันจะคอยดูนะว่าชีวิตแกเนี่ยมันจะดีขึ้นไหม ส่วนฉันเนี่ยจะไปตามทางของฉัน
ไม่กินข้าว
พี่ไม้คะ อายขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มอบชีวิตใหม่ให้อายอะ อายไม่เคยได้มีชีวิตดีๆแบบนี้เลยอะค่ะ
อาย เรื่องแค่นี้มันเล็กน้อยมากเลยนะ อายรู้ไหมว่า อายเนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรกเลยนะที่ ผมเห็นแล้วก็ตกหลุมรักทันทีเลยอะ แล้วเนี่ยก็ ครบรอบ3 เดือนที่เรารู้จักกันแล้วนะ ผมก็เลยจะมีของขวัญอะไรให้อายนิดหน่อย แต่ว่า อายต้องหลับตาก่อนนะ โอเคไหม
ค่ะ พี่ไม้คะ อายตื่นเต้นจังเลยอะลืมตาได้หรือยังคะ
ลืมตาได้แล้วจ้ะ
โห สวยจังเลยค่ะพี่ไม้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
เดี๋ยวพี่ใส่ให้นะ ของสวยๆงามๆแบบนี้มันก็ต้องคู่กับคนสวยๆนะ อันนี้เนี่ยยังเล็กน้อยนะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยพี่จะให้รางวัลชิ้นใหญ่กว่านี้อีกนะ
ขอบคุณนะคะ พี่ไม้เนี่ยน่ารักจังเลยค่ะ
นี่คุณไม้ ที่เธอหายหน้าหายตาไปตั้งหลายเดือนเนี่ยอย่าบอกฉันนะว่า เธอคลุกอยู่กับผู้หญิงคนนี้ฮะ
พี่ไม้คะ นี่อะไรกันนะคะ แม่พี่ไม้ใช่ไหมคะเนี่ย เห็นพี่ไม้โทรหาอยู่บ่อยๆอะค่ะ
เออ พี่มาได้ไงครับเนี่ย
โอ้ยเธอเนี่ยหลงผู้ชายจนหัวปักหัวปั๊มจนโงหัวไม่ขึ้นหรอกเหรอฮะ ฉันจะบอกอะไรไว้ให้ฉันน่ะ ไม่ใช่แม่ฉันเป็นเมีย บ้านหลังเนี้ยที่เธอยืนอยู่เนี่ยก็บ้านของฉัน เชิญเธอออกไปจากบ้านฉันเลยนะไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะแจ้งข้อหา บุกรุกเข้าใจไหม
พี่ไม้ ทำไมพี่ไม้ทำแบบนี้อะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ย
หลบก่อนหลบก่อน ที่รักขอโทษนะ ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะมันไม่ใช่อย่างที่คิดนะที่รัก
ไปสิ
พี่ไม้ ทำไมพี่ไม้ทำแบบนี้กับอายอะ
เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งคุยอะไรตอนนี้อายเดี๋ยวโทรหานะ ไปไกลๆไป
เดี๋ยว ก่อนจะไปสร้อยเพชรที่คอ คืนฉันด้วย ไวๆ ไม่ต้องพูดอะไรมากความ ไปได้ละ ยังไม่ออกไปอีก
เนี่ยน้องเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาชอบมาตามผมอะที่รักคือแบบไม่ได้อยากจะคุยเลยอะแล้วก็ ขอนู่นขอนี่รำคาญก็เลยให้ไปอะ
ไม่ต้องมาที่ลงที่รักหรอก
ที่รักเข้าใจนะที่รักจะเข้าใจผิดนะ ผมก็รักคุณคนเดียวนี่แหละ มีคนคนเดียวนี่แหละนะ หอมจังเลยอ่ะ <laughs> เราเดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวแล้วก็ไปกินอะไรอร่อย
คุณคะ
อ๋อค่ะว่าไงคะ นั่งรอสักครู่นะคะ
พอดีว่า ฉันมาขอสมัครงานแผนกเย็บผ้าค่ะ
ได้ค่ะ อ้าว อาย เกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมแกมาสมัครงานที่นี่อ่ะ
เอาตอง แล้วทำไมแกถึงได้มาทำตำแหน่งฝ่ายบุคคลน่ะ อย่าบอกนะว่า
นี่แกอย่าคิดไปไกลเลยนะ พอดีว่าบริษัทเนี้ยเนี่ยเปิดรับสมัครผู้จัดการฝ่ายบุคคล ฉันก็เลยมาสมัครงานที่นี่ เพราะว่าตอนที่ฉันน่ะทำงานเย็บผ้าอยู่อ่ะ ฉันเรียนต่อปริญญาตรีก็เรียนไปด้วย พอจบฉันก็เลยมาสมัครงานตำแหน่งนี้อะ
ชีวิตแกดีจังเลยเนาะ
ทำไมแกพูดแบบนั้นอ่ะ ชีวิตแกไม่ดีเหรอ เห็นว่า แกได้ดีไปกับคุณไม้นี่
เออ ตองฉันอายแกจังเลยอ่ะที่จะเล่าให้แกฟัง คุณไม้อ่ะเขามีเมียอยู่แล้วอ่ะฉันก็เลย
อ่ะแกไม่ต้องพูดแล้ว ฉันเข้าใจ
ตอง ฉันขอโทษนะฉันผิดไปแล้วอ่ะที่ฉันไม่ฟังที่แกเตือนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วตกลงว่า ฉันจะกลับมาทำงานที่นี่ได้ไหมอ่ะ
ได้สิ แต่ว่าที่เนี่ย เปิดรับตำแหน่งแม่บ้านเท่านั้นนะ แกทำได้หรือเปล่า
เออ
พ่อโมดเป็นไงบ้างจ๊ะขายดีหรือเปล่า
เรื่อยๆจ้า สวัสดีจ้าน้องใหม่
สวัสดีครับคุณลูกค้า
นั่งนั่งนั่ง
นี่แก พาฉันเดินมาตั้งไกลเนี่ยอย่าบอกนะจะพาฉันมากินอาหารข้างทางแบบเนี้ย
ทำไมล่ะไม่ ร้านเนี้ยเนี่ยเขาว่าอร่อยนะ แล้วก็ราคาถูกแถมได้เยอะอีกด้วย
อีสกปรกอะแก ฉันกินไม่ได้หรอกนะแบบเนี้ยแกดูร้านนี่กระจอกอะ แกอย่าบอกนะจะพาฉันกินข้าวที่เนี่ย ฉันกินไม่ได้หรอกเกิดท้องเสียขึ้นมาใครจะรับผิดชอบวะฮะ
เมื่อก่อนแกก็ยังกินได้นี่ไหม
แต่นั่นมันเมื่อก่อนปะตอนเนี้ยฉันกินไม่ได้แล้ว แกมองดูร้านดิโคตรโสโครกเลยอะ รับไม่ได้
คุณครับ ถ้าทานไม่ได้เนี่ยก็เชิญคุณกลับไปทานร้านที่คุณเคยทานเลยนะครับ ถึงร้านผมจะกระจอกแต่ผมรับประกันว่าอาหารที่เนี่ยสะอาดอร่อยมีคุณภาพ ถ้าทานไม่ได้ก็เชิญครับ
พี่คะขอโทษแทนเพื่อนหนูด้วยนะคะ
ตองนี่แกจะไปขอโทษมันทำไมแกมองตาดูร้านดิฮะกระจอกกระจอกกระจอกสกปรกมีกลิ่นเหม็นด้วยนะเว้ยแกโหถ้าจะให้ฉันกินร้านเนี้ยฉันกินไม่ได้หรอกเชิญแกกินไปคนเดียวทีแก
ไม่ ขอโทษด้วยนะคะ ไม่รอด้วย
แม่งแต่เช้าเลยห่าเอ้ย
ขับรถยังไงของมึงวะฮะไม่ดูเลยอะ
โทษครับโทษครับ เป็นไงวะ นี่คนดีป่ะ
ก็ลูกค้าก็พอมีอ่ะ
เอ๊ะ นั่นมันไอโด่งนี่จบตั้งป.ตรี ขับวินมอไซค์เองเหรอวะ
ใครเหรอไม่
อ๋อเพื่อนสมัยเรียนมหาลัยอะแต่ มันเรียนไม่จบอะนะติดศูนย์ทุกวิชาเลยอะ ไงโด่งขับวินมอไซค์เหรอ
เออดีวะ นี่ ไม่ได้เจอกันตั้งนานยังปากหมาเหมือนเดิมนะเว้ย
อ้าวนี่มึงว่ากูเหรอไอ้โด่งฮะจริงๆอ่ะกูก็ไม่ได้อยากมาเหยียบที่นี่หรอกนะเป็นเพราะแกอะตองพาฉันมาที่ทำไมก็ไม่รู้โซฮอตมากดูดิ
ผิดอะไรวะเนี่ย ขอโทษนะคะ
เฮ้ย ไอโด นี่เพื่อนมึงเหรอวะ
ใช่ว่ะ เป็นเพื่อนตั้งนานแล้วแหละ แต่มันชอบปากหมา ชอบดูถูกคนนะเว้ย เนี่ย มันจบปริญญาตรีนะเว้ย ไม่ยังทำตัวเหมือนเดิม ไม่ นี่เธอมาทำอะไรเหรอ เธอมาสมัครงานเหรอ นี่ฉันถามเธอดีๆนะ
ฉันไม่อยากคุยกับคนที่ไม่มีการศึกษา
อ่ะ เอาจริงๆ นี่เธอมาทำอะไรเนี่ย
ฉันมาสัมภาษณ์งาน แต่เอ๊ะ ทำไมแกมาอยู่ที่นี่อ่ะฮะ ไม่ขับวินมอไซค์แล้วเหรอจ๊ะ ฉันก็ว่าแล้ว คนอย่างแก จะมาทำงานอะไรที่นี่ วุฒิการศึกษาอะไรก็ไม่มี
เจอเธอกี่ครั้งเธอก็เป็นแบบนี้เนาะ ไอ้นิสัยที่ชอบดูถูกคนอื่นอ่ะ ไอ้การดูถูกคนอื่นอ่ะ มันไม่ทำให้เธอสูงขึ้นเลยนะ แต่มันตรงกันข้าม มันทำให้รู้ว่ากำพืชเธอมันเป็นยังไง จำไว้
นี่แกด่าแล้วจะเดินหนีเหรอ ไอ้ นี่ ฝากไว้ก่อนเถอะนะ
คุณใหม่ครับ จากที่ผมดูประวัติของคุณแล้วเนี่ย คุณเก่งแล้วก็มีความสามารถนะครับ ตรงกับที่บริษัทเราต้องการอยู่พอดี
จริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่ารับดิฉันเข้าทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันติดอยู่นิดเดียวเองครับ
ติดอะไรเหรอคะ
ติดที่นิสัยของเธอไง
นี่แกเข้ามาในห้องท่านประธานได้ยังไงฮะ
ผมจะมาจะเข้าไม่ได้ ห้องท่านประธานห้องเนี้ยเป็นของพี่ชายผมเอง
พี่ชายจริงเหรอคะพี่ไม้
เดี๋ยวก่อนนะ ผมไม่เป็นพี่คุณตอนไหนครับ
ผมไม่เข้าใจจริงๆนะ ว่าทำไมคุณถึงมีนิสัยแบบนี้ นิสัยชอบดูถูกคนข่มเหงคน และอีกอย่าง ไอการที่ผมไปนั่งอยู่ที่วินน่ะ ทำไมผมไม่นั่งไม่ได้ยังไง แล้วมันต้อยต่ำมากยังไงการขับวินเนี่ย
เออ นี่คุณใหม่ จะบอกอะไรให้นะ ที่โด่งเขาไปขับวินเนี่ย เพราะเขามีเพื่อนอยู่ที่นั่น แล้วก็เขาอยากจะไปหาอะไรทำเล่นๆน่ะ ก่อนที่เขาจะมาดูแลงานให้ผมที่นี่
คุณโดงฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
คุณใหม่ครับ คุณเนี่ยเก่งทุกอย่างเลยนะครับ แบบที่บริษัทเราต้องการ แต่อย่างที่บอกครับ มันติดอยู่นิดเดียวเองครับ
ติดอะไรเหรอคะ
นิสัยแล้วก็พฤติกรรมของคุณไงครับ เชิญครับ ผมบอกว่าเชิญ